กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่ประเทศญี่ปุ่น ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเล ซึ่งน้ำทะเลใสมิได้เคยหนีหายจากฟ้าสีครามใส หมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยเสียงคลื่นกระทบฝั่ง และกลิ่นไอเกลือทะเลที่ปลุกเร้าจิตใจของชาวประมง ทุกวันที่แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านกิ่งไผ่และต้นซากุระที่ปลิวไสว อุราชิมะทาโร่ชายหนุ่มผู้ใจดีและอ่อนโยน ก็ออกเรือประมงด้วยรอยยิ้ม อุราชิมะสวมชุดกิโมโนผ้าฝ้ายลายดอกซากุระ โอบอุ้มด้วยผ้าขาวสะอาดที่ปราดเปรียวราวกับคลื่นทะเล เขาเป็นที่รักของชาวบ้านด้วยความเมตตาต่อสัตว์ทุกสิ่ง วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินเล่นริมโขดหินชายทะเล ทาโร่เห็นเด็กๆกำลังจับเต่าทะเลตัวหนึ่งอย่างรุนแรง เต่ากำลังดิ้นรนและร้องพยายามหนี ทาโร่รู้สึกสงสาร จึงเข้าไปช่วยปล่อยเต่าออกมาอย่างระมัดระวัง เต่าตัวนั้นดูเหมือนจะเข้าใจ และโค้งตัวอย่างเกรงใจ ก่อนที่มันจะว่ายน้ำลึกลงไปในทะเลกว้างใหญ่ เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้จะพาเขาไปสู่การผจญภัยที่มหัศจรรย์และเหนือจินตนาการไปไกลกว่าที่เคยคิด หลังจากวันนั้นไม่นาน ขณะที่ทาโร่นั่งตกปลาอยู่บนเรือลำเล็ก กลางทะเล น้ำใสแจ๋วเต็มไปด้วยฝูงปลาเข็มและแนวปะการังสีรุ้ง เต่าตัวเดิมปรากฏขึ้น พร้อมกับเชิญชวนให้ทาโร่มองตาม เต่าทะเลค่อยๆว่ายน้ำลึกลงไป และเปิดทางให้ทาโร่ตามไปดูลาดเลา ทะเลใต้ท้องน้ำกลายเป็นประตูสู่พระราชวังใต้น้ำที่งดงามเหมือนฝัน ปราสาทที่ก่อด้วยเงาโกนวิบวับ และเปล่งประกายราวกับเพชรน้ำหนึ่ง ภายในพระราชวังนั้น ทาโร่ได้พบกับเจ้าหญิงทะเลผู้สง่างาม ชื่อรัชนี ร่างของเธอสวมชุดผ้าซาบซึ้งที่เป็นเหมือนคลื่นน้ำใส เจ้าเมืองใต้ทะเลต้อนรับทาโร่ด้วยความอบอุ่น และเล่าเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับท้องทะเลกว้างใหญ่ ทาโร่ใช้เวลาอยู่ที่นั่นด้วยความสุขและสงบ ท่ามกลางเสียงดนตรีจากกองทัพปลาเล็กปลาน้อยที่แหวกว่ายรอบๆ ทว่าเจ้าหญิงรัชนีก็เตือนไม่ให้ทาโร่เลือสัญญาที่จะไม่เปิดกล่องลึกลับที่เธอมอบให้ก่อนกลับสู่พื้นดิน วันเวลาผ่านไปในพระราชวังใต้ทะเล ทาโร่เรียนรู้ที่จะฟังเสียงคลื่นและรู้จักความสงบของใจ แม้ความงดงามรอบกายจะทำให้เขาลืมความจริงภายนอก ทว่าความคิดถึงบ้านเกิดและครอบครัวยังคงอยู่ โดยเฉพาะภาพของพ่อแม่ที่ปลุกใจให้เขาพร้อมกลับไปเยือนโลกเดิม ก่อนที่ทุกสิ่งจะสายเกินไป วันหนึ่ง ทาโร่จึงตัดสินใจขอบคุณเจ้าหญิงที่ให้ความเมตตา และอำลาเธอ พร้อมรับกล่องลึกลับมาไว้ในมืออย่างหนักแน่น เจ้าหญิงรัชนียิ้มอย่างเข้าใจ และพร่ำเตือนว่า อย่าเปิดก่อนเวลาที่เหมาะสม เพราะความลับในกล่องนั้นมีพลังของเวลา กลิ่นไอของทะเลลึก และเสียงคลื่นกระทบก้อนหินคือคำสัญญาที่ทาโร่ต้องบันทึกไว้ในใจ เมื่อทาโร่กลับถึงหมู่บ้านชายฝั่ง ตะวันตกดินส่งแสงสีทองอร่าม แม้บ้านเรือนจะเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปกลับมากมาย ชาวบ้านที่เคยรู้จักเขาตายจากไปอย่างเงียบๆ หรือจากหมู่บ้านนี้ย้ายไปยังที่อื่น หมู่บ้านเคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและกิจกรรมประมง แต่ตอนนี้กลับเงียบงันเหมือนได้ถูกเวลากวาดล้าง ทาโร่รู้สึกเหงาใจ แต่ก็ไม่ลืมกล่องลึกลับที่ยังอยู่ในมือของเขา แสงจันทร์ที่ส่องกระทบผิวน้ำทำให้เขาคิดถึงคำเตือนของเจ้าหญิง คืนหนึ่ง ความอยากรู้เอาชนะความสงสัย ทาโร่ใจไม่อยู่กับร่องกับรอยจึงเปิดกล่องนั้นออกอย่างระมัดระวัง ทันทีที่ฝาเปิดขึ้น มีกลิ่นหอมอ่อนๆลอยออกมา พร้อมกับควันสีฟ้าที่ลอยขึ้นไปในอากาศ และเร่งรัดให้ทาโร่รู้สึกตัวเองค่อยๆเล็กลง ร่างกายของเขาฟื้นคืนสู่เวลาที่ไม่แน่นอน เหมือนผีเสื้อในม่านเวลากำลังเต้นรำ และสถานที่รอบข้างก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานเขากลายเป็นชายชราที่มีผมหงอกสีขาวและสายตาที่เศร้าซึ้ง ครั้งนี้เขาเข้าใจชัดเจนว่าสิ่งที่เขาคิดว่าคงอยู่ตลอดไปนั้น กลับเปลี่ยนแปลงโดยไม่รู้ตัว ความหมายของกล่องและคำเตือนนั้นชัดเจนว่า เวลาไม่เคยหยุดอยู่ที่ และความกตัญญูที่มีต่อผู้ที่เคยช่วยเหลือ และโอกาสที่ได้มาไม่ควรถูกลืมหรือประมาท ทาโร่มองขึ้นไปยังดาวบนฟ้า ใจเต็มไปด้วยความรักและความรู้สึกขอบคุณต่อเจ้าหญิงทะเล และแม้โลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปมาก ทว่าความทรงจำ ความเมตตา และบทเรียนจากการเดินทางนั้นจะคงอยู่ในใจเขาตลอดไป และเรื่องราวก็จบลงอย่างนั้น ท่ามกลางเสียงคลื่นที่กระซิบถึงความลึกซึ้งของกาลเวลา และความงดงามของการเคารพซึ่งกันและกัน ความกตัญญูที่จะนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองอยู่เสมอ ขอให้ผู้ฟังทุกคนจำไว้ว่า จงรักษาความรัก ความเมตตา และความกตัญญูในใจ แม้เวลาจะเดินไปไกลเพียงใดก็ตาม